โอ้ยออกมาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว ถอยมาถอยมา ถอยมาไม่เอาไม่เอามานี่เร็ว ของกระพังหมดไม่เอา ตามมาตามมาไม่เอาเบี่ยงเล็กมาเร็ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อาสาผลักดันช้างป่าเขาใหญ่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีช้างป่าบุกเข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวช่วงถนนธนรัตน์กม. 17 เขาใหญ่บ้านหมูสีหมู่ที่ 4 ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่ามีช้างป่าเข้ามาบุกไปทำลายอาสาผลักดันช้างป่านำโดยนายดนัยสุขันธชาติครับได้เข้าจุดเกิดเหตุที่บริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวพบว่ามีช้างหนึ่งตัวกำลังรื้อค้นของกินภายในร้านทราบว่าช้างตัวดังกล่าวคือเจ้าพลายเบี่ยงเล็กซึ่งอยู่บริเวณจุดนี้ประจำแต่ครั้งนี้ออกกลางคืนช่วงดึกมารื้อค้นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าหน้าที่อาสาผลักดันช้างป่าจึงได้เรียกและก็ส่องไฟแต่เหมือนว่าทางเจ้าพลายเบี่ยงเล็กจะจำเจ้าหน้าที่ได้จึงได้เดินตามออกมาอย่างง่ายดายและผลักดันกลับเข้าป่าใน
เฮ้ย ไอ้เบี่ยงเล็ก ระวังระวังใครอยู่บ้านบ้างไหมน่ะ เบี่ยงเล็กอย่าพังร้านเขา โอ้ยออกมาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเบี่ยงเล็กไม่เอาไม่เอา ดูรถให้หน่อยดูรถให้หน่อย ถอยมาถอยมา ถอยมาไม่เอาไม่เอามานี่เร็ว ของกระพังหมดไม่เอา ตามมาตามมาไม่เอาเบี่ยงเล็กมาเร็วมานี่ มานี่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  เออ มาเร็วมาเร็วมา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  พูดรู้เรื่องหน่อยมาเออ ไม่เอาไม่เอา มาเออ ไม่ไม่ไม่ เบี่ยงเล็กมานี่ ยังยัง มามามา มามาเบี่ยงเล็กไม่เอาเออ บ้านเขาเนี่ย ถอยมาถอยมา ยัง พอแล้ว เดินมาเดินมา ตามมาตามมานี่ตามมานี่กลับบ้านกลับบ้าน โอเคโอเค มาตามมาตามมา มาแล้วมาแล้ว ยัง เดินมาเดินมาเดินมา
ส่วนทรัพย์สินภายในร้านที่เสียหายก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่เอาไว้บริการลูกค้า ซึ่งความเสียหายไม่มากนัก แต่ทางชาวบ้านก็กลัวเรื่องของความปลอดภัยด้วย โดยทางชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติช่วงเวลากลางคืน คือเวลาช้างป่าออกเดินก็จะเป็นช่วงเวลานี้ แต่ครั้งนี้คือเดินเข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวเลย คาดว่าน่าจะมาหาของกิน พร้อมกับรื้อค้นของภายในร้านพังเสียหาย ซึ่งเจ้าของร้านไม่เป็นห่วง แต่เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยคนแต่เจ้าที่อาสาผลักดันช้างป่ามาก็อุ่นใจ เพราะมาถึงก็ส่องไฟและเรียกออกมาเหมือนช้างจะจำเจ้าหน้าที่ได้ จึงได้เดินออกมาและกลับคืนสู่ป่า
ตอนแรกมันมาตอนไหน
มันมาตรงนู่นน่ะ หน้าร้านซักรีดพี่ตุ๊กเลยน่ะ
โอ้โห ย้ายไปแล้วมันก็ยังจะมาอีก
เออ มันคิดถึงมันมาหา
แล้วมันก็เดินเข้าร้านบะหมี่เลยเหรอ
แล้วมันก็เดินข้ามถนนมาร้านบะหมี่เนี่ย
โอ้โห
มาร้านบะหมี่มาอยู่ตั้งนานเนี่ย
แต่มันไม่ได้ทำอะไรนะตอนมา
ไม่ทำอะไร
อย่างไรก็ตามครับ หากชาวบ้านเจอช้างป่าในพื้นที่ควรรีบแจ้งเจ้าที่อุทยาน หรือเจ้าหน้าที่ผลักดันช้างป่าให้มาดูแล หรือผลักดันกลับป่าต่อไป
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ